ในเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักตรงนี้ต้องบอกว่า จะมีดาวทยอยขยับย้ายอีกนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวพุธที่น่าจะขยับย้ายประมาณวันที่10กุมภาพันธ์ แล้วก็ดาวอาทิตย์ น่าจะประมาณวันที่13กุมภาพันธ์ตามมาด้วยดาวศุกร์และตามมาด้วยดาวอังคาร ดาวอาทิตย์เองนั้นได้ย้ายไปอยู่กับดาวพฤหัสนะครับคือผมอยากจะให้คำนิยามกับ นะครับการขยับโยกย้ายของลัคนาราศีตรงนี้ว่าการที่ดาวขยับย้ายตรงนี้นะครับมันไปส่งผลดีกับประมาณ4ลัคนาราศีถามว่าส่งผลดีอะไรมันไปส่งผลดีเกี่ยวกับการปลดหนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ส่วนตัวหนี้บัตรเครดิต หนี้บุคคลหนี้รถหรือหนี้บ้านอะไรก็ตาม อย่างน้อยถ้าไม่ปลดหนี้ไปทั้งหมดก็เขาเรียกว่าเอาไปโปะจนเรามีความรู้สึก happy ขึ้นเอาคนเรามันพอหนี้สินมันเหลือน้อยลงแล้วมันก็ happy ขึ้นอ่ะมันธรรมชาติอยู่แล้วนะครับด้วยเหตุผลของดาวที่ซินแสหมิงได้เอ่ยถึงตรงนี้ย้ำอีกครั้งดาวพุธย้ายก่อนนะดาวพุธย้ายก่อนประมาณวันที่10กุมภาตามมาด้วยดาวอาทิตย์ประมาณ13กุมภาถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคาร เป็นการขยับย้ายในทิศทางที่4ลัคนาราศีตรงนี้ จะปลดหนี้ทำให้ตัวเองรู้สึก happy แล้วก็สบายใจขึ้นไม่มากก็น้อยหนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนูธนูนี่ดาวศุกร์ทับลัคนาพอมีลาภผลเข้ามาก็เอาเงินไปปลดหนี้หรือใครมีหนี้บัตรเครดิตหนี้บุคคลก็จะปลดหนี้ไปได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ลัคนาราศีธนูปลดหนี้และสบายใจแล้วเงินเหลือด้วยแต่บางคนก็คือเบื่อไง บางคนเบื่อก็คืออาจจะชำระล่วงหน้าหรือปิดจ็อบไปเลยก็ได้สำหรับหนี้สินบางอันนะครับนั่นคือลัคนาราศีธนู 2 ลัคนาราศีมังกรดาวอาทิตย์กับขยับไปอยู่กับดาวพฤหัสในเรือนการเงิน เท่ากับว่าไปส่งผลดีในเรื่องของการเงินและผมก็ให้คำนิยามไปถึงการปลดหนี้ดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะไปอยู่เรือนการเงิน อาจจะหมายถึงหนี้สินเก่าๆหรือบางอันมันใกล้จะหมดอยู่แล้วก็โปะหรือปิดแม่งไปเลยทำให้เราสบายใจขึ้นเข้าใจไหมนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ3 ลัคนาราศีต่อไปนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวศุกร์ จะมีการขยับย้ายแต่ก่อนที่มันจะขยับผมว่าชาวกันน่าจะ เขาเรียกว่าเอาเงินไปโปะหนี้ปิดหนี้อะไรบางส่วนไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือหนี้ส่วนตัวก็ได้เป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมีความรู้สึกจู่ๆเฮ้ยนี่อันนี้มัน พักหนึ่งแล้วนะ <coughs> ชักรำคาญแล้วโปะแม่งเข้าไปเลยหนี้มันก็หมดหรืออย่างน้อยที่สุดคือหนี้มันเบาลง สบายใจขึ้นนั่นแหละคือชาวลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีสุดท้ายอีกหนึ่งลัคนาที่มีโอกาสที่จะทำให้หนี้สินมันเบาลงนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับจะมีโชคเกี่ยวกับการปลดหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้บุคคลถึงช่วงจังหวะที่เราอาจจะเอาไปโปะไปแปะให้แม่งสบายใจขึ้นหรือบางคนหนี้มันเหลือน้อยอยู่แล้วอ้าวมีเงินก้อนเข้ามาโปะไปเลย สบายใจทีนี้เราก็อิสระขึ้น ไม่มากก็น้อยนั่นแหละนะและนี่ก็คือสี่ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะโปะหนี้หรือทำให้หนี้มันน้อยลงแล้วตัวคุณเองก็สบายใจขึ้น <laughs> นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะ